สาธุการโบราณว่าไว้หมู่เฮาจากใดหับใจสืบสานสุขำปอน้อย กล่าวถอยไข่ขานเล่าเป็นตำนานพระธาตุเวียงกูอาเบีย เป็นตีบรรจุวัตถุเก่าเกือนับหลายลำเฮือบ่แปร ป้อหลวงบุญยังพรหมเมืองนันแต่ ฟังมาเมื่อเจ้าเยาไว้ว่าเบี้ยเหล่านี้ ที่มาจากไหน พญาเมงรายตันยึดนามาได้ กองทัพคอมดำมันทำชิดใกล้ยกทัพเข้าในโยนก มันมาทำลายวอดวายชิงชกกระทำคำคาราวีเม่งรายป้อไทย ขับไล่ใส่นี้ สมบัติมันมียึดเอาไว้อาเซียง พญาเม่งรายปาลวังปดเปืองแล้วก็ลำเลียงปอกปิก เมื่อยล้าหัวใจ เหงื่อไหลซิกซิกทหารเอกสิ้นจีวี เม่งรายป้อไทย ได้เอ่ยวาจี แล้วทำพิธีหยุดพักตีหัน จัดเตรียมแผ่นพังเป็นตีตั้งมันสมบัตินับปันหมื่นห้อย ก่อสร้างเจดีย์ปัดสีเรียบร้อยช่วยกันแต่งถ้อยชุมนุมเอาเบี้ยบาทเพียง ลำเลียงใส่ลุม ก่อเจดีย์คุมพระธาตุเวียงกูเบีย โบราณสถานเนิ่นนานเก่าเกือลายเจนคนเครือตันไทย ป้อหลวงบุญยังตั้นตั้งใจไว้ขอมาติใด วิงวอนได้บูรณะปฏิสังขรณ์มีราษฎรมาร่วมแต่งสร้าง พระสงฆ์องค์คำหนุนนำเคียงข้าง ผู้ใหญ่กำนันเพียบพร้อม พระครูบาบุญเจือหนุนหอมล้อมครูบาคำเจ้าญาติโยมกำนันสรายุทธสุตะวงสมกำนันอุดมก็มาร่วมเข้า ตีห้าธันวา ห้าเจ็ดตั้นเจ้า วันป่อหมู่เฮาเทิดไทย มวลละศรัทธาต่างมาสอไซเป็นตีกราบไว้เรื่องลือป้อหลวงปงน้อยได้ทำหนังสือ ถึงนายอำเภอดอยหลวงตั้นเจ้า ตั้นนายอำเภอก็นำเรื่องเข้าศิลปากรสำนัก ที่แปดจังหวัดเจียงใหม่แต่ตักผลตรวจสอบหันว่ามาพระธาตุเวียงกูเบียนี้เป็นที่ใครจ้า อายุยาวมาประมาณแห่งหัน พุทธศตวรรษที่สาวสาวเจ็ด ดังอัน เป็นที่สำคัญกราบนบ พระครูปลัดแสงชัยสมทบชาจาทิติธัมโม แถมองค์หนึ่งนั้น ต้านนักบุญ โค อนันตโรพระครูละบาน้อย ตั้นรวมสร้างแปลงจัดแจงแต่งถ้อย เพื่อเป็นแนวหอยสืบไว้ พร้อมตั้นสสอบตไทยสจก็ได้ธรรมาตั้นกรกฎประเสริฐวงศานายอำเภอนา ดอยหลวงตั้นเจ้า ปฏิสังขรณ์แรมร้อนรวมเข้า เสด็จตามงามเงา เป่ง ว่า พระราชบัญญัติตามมาตราเป็นที่ถูกต้องครองธรรมเป็นที่ชาวพุทธทำพิธีกรรม เวียงกูเบียธาตุงาม ติดตามเสียงนี้เต้านี้สู่ดาฟ้า ก่อนแลนาย เอ่ย